ครับ โอ้ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวิ่งสาวน้อยเพื่อแพ้โอ้ย ฝนฟ้าครับมาแล้วครับ โอ้ยฝนฟ้าคะนอง <laughs> โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ ฝนก็เริ่มตกแรงนะครับฟ้า เบิ่งครับโอ้โห มาช่วงกลางคืนครับมาช่วงกลางคืนโอ้ ฝนฟ้า โอ้โห ฟ้าแลบไม่หยุดเลยโอ้โห ถ้าเป็นช่วงกลางวันน่ากลัวมากเลยครับ นี่เป็นช่วงกลางคืนเนาะก็เลย เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบ เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ขนาดช่วงกลางคืนเนาะครับเนาะโอ้โห ถ้าช่วงกลางวันโอ้ย ฝนเริ่มแรงขึ้น วาย พี่น้องเอ๋ย โอ้ยฝน ใหม่ฟ้าใหม่เนาะวันนี้ วัน พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเนาะครับเนาะก็เลย แบบ เป็น เป็นการบอกว่า เข้าสู่ฤดูฝนเนาะ ครับเข้าสู่ฤดูฝนฤดูทำนาครับเกษตรกร นะครับก็ เริ่มนะครับทำนานะครับไถไร่ไถนาไถสวนนะครับเนาะปลูก หว่านข้าวต่างๆอะไรก็เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะ ถือเอาฤกษ์จาก พระราชพิธีนะครับจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับเนาะ โอ้ย ฝนเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วโอ้ พยากรณ์ก็บอกฝนจะมาเก้าถึงสิบสาม เก้าถึงสิบสามเนาะ เข้าสู่ ใกล้ช่วงเลือกตั้ง สมาชิกสภา เทศบาลนะครับสท ททผู้บริหารท้องถิ่นนะผมเนาะโอ้ การเลือกตั้งถ้ามีพายุฝนลมแรงนะครับเนาะ <laughs> การเลือก นะครับการใช้สิทธิ์นะ <laughs> น่า กังวลอยู่เนาะครับเนาะ น่ากังวลอยู่ ถ้าเกิดว่าพายุมาจริงๆเนาะช่วง สิบ สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ วันที่สิบรับหีบ วันที่สิบเอ็ด เลือกตั้งโอ้โห ถ้าฝน ว้าว ไม่ทราบว่าที่ ที่อื่นเป็นยังไงครับเนาะแต่ว่าที่ อำเภอหนองกี่อำเภอหนองบุญมากนะครับ น่าจะตก พร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นี่ฝากไว้แค่นี้ก็ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ